เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที วันที่ สอง ธันวาคม ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มนชัย ดวงจินดา รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานกล่าวเปิดงานการประชุมวิชาการนานาชาติ พี เอ็ม อี Regional Conference สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคม โดยสมาคมคณิตศาสตร์ศึกษา และสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ ศูนย์วิจัยคณิตศาสตร์ศึกษา มูลนิธิการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการคิด และสถาบันรับรองสมรรถนะทางคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทย ซึ่งมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไมตรี อินทร์ประสิทธิ์ นายกสมาคมคณิตศาสตร์ศึกษา และรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยผู้แทนจาก พี เอ็ม อี และนักวิชาการจาก สิบสี่ ประเทศทั่วโลก จำนวน สองร้อยสาม คน ประกอบด้วยผู้เข้าร่วมณอาคารสถาบันจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน และผู้เข้าร่วมผ่านทางระบบออนไลน์จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนร่วมงานในครั้งนี้
งานนี้เป็นงานต่อเนื่อง เออที่เราพยายามที่จะเป็นเจ้าภาพ ในการจัดประชุม ทางด้านคณิตศาสตร์ศึกษา มาโดยตลอด เรา เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว เราอยู่ในกลุ่มประเทศที่ ไม่ได้มีโอกาสในการที่จะอยู่ในเวทีระดับนานาชาติใน เขาเรียกว่าใน Mathematics Education Community เรา พยายามมาโดยตลอด สามสิบ กว่าปี เมื่อปี สองพันสิบสาม เราได้โอกาสเป็นเจ้าภาพ เอียคัม หก ที่ภูเก็ต หลังจากนั้นเราก็ พยายาม จะ ช่วยกันสร้างเครือข่ายใน ซี แอล เอ็ม วี เพื่อจะให้มีความเข้มแข็งทางด้านชุมชนคณิตศาสตร์ศึกษา จนกระทั่งเราได้รับโอกาสอีกครั้งเมื่อ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่เราเป็นเจ้าภาพ พี เอ็ม อี ครั้งที่ สี่สิบสี่ แต่โชคไม่ดีนิดนึงตรงที่เรา ไม่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ on-site ทาง International Program Committee และทาง International Executive Committee ได้ให้โอกาสเราในการที่จะจัด พี เอ็ม อี Regional Conference ในในครั้งนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของมหาลัยขอนแก่นไปในพร้อมๆกันด้วยครับ